สำรวจโลกเสาร์ที่ 17 เมษายน พบกับดินแดนมหัศจรรย์
อุทยานแห่งชาติกรอสมอน ที่มีภูมิประเทศอันน่าทึ่งตั้งอยู่บริเวณชายฝั่งตะวันตกของนิวฟันแลนด์ ตั้งแต่ภูเขาถึงทุ่งหญ้า สู่ป่าและฟยอร์ด คือที่ที่ผู้คนได้เดินทางไปเห็นกับตา ที่ที่มีความงดงามจากธรรมชาติ เผยให้เห็นประวัติศาสตร์ที่หายากของโลกนี้ การก่อกำเนิดขึ้นในช่วงเวลากว่า 500 ล้านปี สวรรค์แห่งธรรมชาติอันไกลโพ้นสำหรับนักปีนเขาและนักสำรวจ ป่าทางตอนเหนือในยุคโบราณที่กำลังเสี่ยง ตั้งแต่ยักษ์ใหญ่ที่อาศัยอยู่ตามต้นไม้
นั่นคือวัวกระทิงครับ ที่เราเห็น ทางซ้ายมือของเฮลิคอปเตอร์ลำนี้
และวิวหายากที่สุดของหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของโลกอันงดงาม
สำรวจโลกจาก Next Step สร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ที่ Good TV